ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
ไปไหม มาดูนะ
สวัสดีครับครับมาดูฝั่งทำเงินนะ สรายุทธไป สรายุทธผู้กระโดดนะครับบ้านหนองหลอดครับ
ครับ ครับ
มาดูฝั่งคนนี้
อันนี้ใครครับโอ้ยมันยืน
กรรมการเว้ยนี่ครับโอ้ย ตอนนี้ครับกิติพัฒน์ไพศาลครับบ้านหัวข้องนะครับและผมเป็นกรรมการในการรายการนี้ผมจะมาแนะนำ
ครับ ครับ
ครับ เริ่มด้วยยาวๆ ครับให้น้ำก่อนนะครับขอเพียงครับให้น้ำก่อนเอาน้ำไปน้ำแบบนะ โอ้ ยังไม่ดี พอแล้ว ให้ดีเอาให้ดี จัดเข้าพวก แล้วดีๆดูโอ้ยดีด้วยพ่นน้ำนะน้ำกูเลย แดงแดง ยกแรกครูแม่ว่าครู
โอ้ยอย่าบังครับผม แล้ว ผมมากันครับ
เต็มหน้ากูเลยบอกแม่บอก
อืม
เต็มหน้าเขาบอกไงว่า
ใส่แล้วโอ้ย
ไม่ได้บอกใจว่า
ยกโอ้ยใส่กันก็โอ้ยใส่กันแล้ว
กดแล้วครับ
อุ้ยใส่คอใส่หลัง
กดแล้ว
โอ้โห
มาแกะพ่นน้ำ
มาแล้ว
แกะพ่นน้ำ พร้อมยัง
คนแม่งเลยคนนี้ ครับ โอ้ใส่ใส่โอ้ยใส่หลังโอ้ยไอ้ยาวมันท่าอะไรวะ เรียกครับแยกแยกแยก
ซื้อบัตรยังไง
อันนี้คือการชกมวย โอ้โหเต็มเลย
เฮ้ยไม่ซื้อบัตรห้ามดู กูอาบน้ำไป ซื้อบัตรยัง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 ซื้อบัตรแล้วเท่าไหร่เท่าไหร่มันเท่าไหร่ เฮ้ยกูขาย500เว้ย เล่นมวยแล้วก็ขายลง ว้ายเราถ่ายอยู่ พร้อมยัง เข้ามุมครับเข้ามุมดิครับเข้ามุม ให้แล้วครับ
สวัสดีครับนี่ผมก็อยู่หมู่
ผู้หญิงนะ
เอกนะครับอันนี้ผมก็อยู่ ยกมือมา โอ้ยเต็มแขนเลย
ยก